ก็แล้วนะเดินนะให้กับหมุนหมุนไปบอลดูบอล
แต่เราเอาสูงหน่อยบอกครับ มันเห็นยากเกิน
หมุนขึ้น
หงายกล้องขึ้นทำได้
ไหนได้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  เอ๊ะ ไม่ต้องเอาลงหน่อยหรอกกูสุ หมุนด้วยนี่หันไปแล้วหันอ๋อหมุนด้วย
บอลไปทางใดไปทางนั้นนะ
ครับ
อันตัวสำรองเดี๋ยววอร์มเลยครับวอร์มเลยเดี๋ยวจะหยุด โดยเฉพาะเดี๋ยวงงเล่าก่อนนะเดี๋ยวงงเล่าก่อน ตัวกลางตัวกลาง เล่นเออ เอาบอลลงสองเล่น สองเล่นเล่นเอาบอลลงก่อนเยี่ยมเอาบอลลงเล่นพื้นบอลพื้น เดินเอาลูกเดินดูตัว แบ็คหายอ่ะแบ็คซ้ายอ่ะ ตามตามตามก่อน ง่ายง่ายง่าย มันเล่นอย่างอันนะลูก
เยี่ยม
ห้ามเล่นหน้าโกลง ออกข้างไปก่อน
ได้ยินไหมกันมั้ย
เดินนะลูกเดินเอาดูดูตัวหลุดอ่ะตัวยกมืออ่ะโดม เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบ็คซ้ายหลุดอ่ะ โดมดันขึ้นมาแล้วเช็คไลน์แล้วไปอยู่อย่างพูดน่ะ
มาดูกันให้เดินเล่นน่ะตายแล้วค่ะ ลงไปกับใจพร้อม
กลางโล่งอ่ะ
สู้กัน เต็มร้อยกับว่ารองเท้าไอ้ตัวสุดท้ายเดินเอาแหละ
ลองตุ้ยคุ้มกลางไว้เลยเออน่ะอยู่หันบอลละผมมาลูกต้องดันสูง ดันสูงระวังกลางโลก มาเร็วมามาเร็วมาเร็ว เอาน้ำเอาน้ำไปช่วยคนน้ำมาลูก
โอ้เดี๋ยว
ตามไปตามไปอย่าปล่อยนะ จ้าจ้าก่อนจ่ายบอลใกล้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 ๆไปไปต่อไปเชื่อมเลย
ยาวเลย ยาว ตีนหัวเจมส์
เรา เราบอกไหว
อย่าเอารถจอดซ้อนคันเนอะมันมีเด็กนะ รถเอาไปจอดตรงนู้นเลย ร้านไม่มีจอดเข้าไปจอดในร้านนู้นเลยค่ะ
เล่นทัด
มันมีเด็กอันตรายซ้อนจอดคันซ้อน
ตามไป ปล่อยมันเล่นง่ายกลางตัดอ่ะ
เข้าไปจอดในพวกนั้นร้านจอด
ตัววิ่งกับเบอร์เจ็ดอ่ะ วิ่งแล้ว เดินเอาเดินเอาห้ามห้ามใส่ไปลูก วิ่งวิ่งวิ่ง
เก้าอี้ก็มีว่ะ
ป้าหกเก้านะป้าอาจารย์เสื้อมา
เข้าลูกพี่เอาเข้าครับอาจารย์ เดี๋ยวให้ละอ่อนเล่นก่อนก็ได้ครับ
ดูดูตัววิ่ง เดินแยกกันกับลูกเดินกระจายทั่วสนาม เข้ามาเข้ามาเข้ามาบีก่อนเข้ามาบีก่อน ขอโทษนะนะ ตีตัวดูข้างหลังด้วยเด้อ ดูข้างหลังด้วย มองมองข้างหลังมองคู่ต่อสู้ด้วย เล่น วิ่งเลย มาเข้าลูก เดินเอาลูกเดินเอาพอเดินแล้วพัดประจำตำแหน่ง เอาดิเออเดิน
ไม่มันนิ่งวะ
ลงลง ลงมา ลงมาก่อน เดี๋ยวก็ลงมา ได้กะ เข้าไปลูกเข้าไป บ้าบ้า บัดเดี๋ยวไปแทน ยืนยืนให้ทั่วสนามลูก ขอโทษขอโทษขอโทษฟัง ขอโทษเพื่อนขอโทษอ้ายนะ เล่นง่ายๆง่ายๆ
นี่กี่นาทีแล้วครับอาจารย์
เดินไปเดินไปเดินไป ตัววิ่งเนี่ยตัววิ่งเนี่ยครับ เซนเตอร์ยืนติดกันแล้วมา เซนเตอร์เซนเตอร์ยืนติดกันตัวงานออกมาหน่อยตัวนึง ออกมากลางนี่ตัวนึงไปยืนค้อนกันแหละ ใช้เฟรมเฟรมเฟรมยืนห่างจากเอกหน่อย ต้องซ่อนกันอย่าไปยืนเลี้ยงแถวกันเถอะ พ่อมาให้ก่อน เอามาข้างให้เอามาข้างให้เรียมได้ห้อง เออ ลงกลางเชือก ยืนให้เป็นสามเหลี่ยม ค่อยไปลูกเป็นอย่างนั้น อย่าไปบุญก็กัน เล่นง่ายที่สุด ใจเส้นให้กับใจที่จุดง่ายลูก
ตู่ไปเจอว่าจุ่มห่อ
เอาป่ะ เอา
สองศูนย์ไว้
สามแล้ว
ฮะ
สามแล้ว
สามอีก
บัตรเสื้อบัตรเอาเสื้อใส่ก่อน
เสื้อไหนครับ
เสื้อในถุงอ่ะ
สามศูนย์นี่
เข้ากับเล่น กดดันตัวเองอ่ะ เอาบอลแน่นอนหน่อยนึงบอลน่ะ เอามาข้างเฮ้ไหลมาข้างเฮ้มันต้องไปไหลถึงกลางเปิดยืนกลางมันถึงนั่นแหละเลาะข้างนี้เออ วิ่งเลยสอง นั่นแหละไปเลย
เดี๋ยวมาถ่ายด้วย กวนหนาวอ่ะ มาถ่ายไหมกวนหนาว
กลางอยู่ไปดันสูงนะ
นะ
ใช่เล่นขึ้นบอลนี่
โลหนึ่งโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โล
แล้วทำยางด้วยความเก่าด้วย ความเก่านี่สำคัญมากเก่าสูง
ร้อยบ่
หน้าโกมีไหม คนเยอะได้นะฮะเนาะ ก็อย่างระบบมันก็เอากล้าเล่นนะกลางก็ได้นะเนี่ย แต่มีตัวผู้ตัวพักอ่ะพักก็ได้แต่บอลบอลรุดบอลรุดเด้ กลางสำคัญมาก
วิ่งอ่ะ
ปัดปัดบอลเลยนะ น้องผมได้นะ น้องตัดตัดไป ต้องโยนเนอะห้ามโยนเนอะ โยนมาได้แน่เดี๋ยวพลิกมาอย่างเก่าอ่ะ ฉีกฉีกกล้าฉีกกล้าเล่นนี่ กล้าเล่นนะน่ะ ใกล้นะน่ะ เอาไปเลยต้องไปฉีก เออยิงตายเอา นั่นแหละ เอามา เดี๋ยวเราหา
มีตัวยิงอ่ะ
เซนเตอร์ไม่ควรจะล็อก เออไอ้ถอยเร็วไอ้ถอยถอย เอาไหมเอาไหม
เพื่อนหนาวเหรอ
กล้าเล่นกลางเลย กล้าพี่ กลางให้บาง
ลูกที่สอง ลูกที่สอง โล ลูกที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ลง ลูกที่สอง เอาละครับตอนนี้นะครับระหว่าง
นี่แล้ว บ่เลย ก็เป็นเขาว่าแหละเขาเล่นนี้
พัดเลยนะ
เอาละครับระวัง เอาละครับตอนนี้นะครับร้องวัวแดงกับแช่ช้างบารมีครับ ตอนนี้ร้องวัวแดงนะครับขึ้นนำไปแล้วสามต่อศูนย์นะครับวันนี้มาดูครับร้องวัวแดงไอ้หนุ่มผมทองก็ไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับหมายเลขของร้องวัวแดงว่าได้ครับลูกนี้ร้องวัวแดงโอ้โหถูกแช่ช้าง บารมีสกัดไว้ได้นะครับมานะครับแช่ช้างครับ ล็อกไปล็อกมานะครับลูกนี้แช่ช้างว่าได้จ่ายขึ้นมานะครับยังของบอลอยู่ครับแช่ช้างบารมีนะครับลูกนี้ ลูกนี้จ่ายขึ้นหลังไปนะครับ จ่ายไปด้านหลังนะครับลำเลียงลูกใหม่ครับแช่ช้างแช่ช้างบารมีนะครับลูกนี้ติดของร้องวัวแดงร้องวัวแดงลูกนี้สัตว์จังหวะเดียวลูกนี้ ผู้รักษาประตูครับแช่ช้างนะครับตอนนี้ ลูกมาครับตั้งเตะจากเส้นประตูนะครับลูกนี้เคาะไปสั้นๆด้านข้างนะครับ ตอนนี้ไปขนาดเส้นแล้วครับลูกนี้แช่ช้างว่าได้ครับ
หลังบดีเนี่ยถ้าหลังดีมันมาเข้าถึงสามแกนนะเนี่ย
ถูกเราวัวแดงโอ้โหลูกนี้ยิงจังหวะเดียวไกลครับโอ้โห
เนี่ย ดีมันมาเข้าอ่ะ ต้องเสาะหลังแน่นๆหลังแข็งๆกัน เอาที่มันพร้อมเล่นสกัดได้เนี่ยนี่มันหลังหัวหลังบดีอ่ะเข้าไปสามแกนแล้วอ่ะ
ลูกนี้นะครับ
เล่นแต่กันบน
รองวัวแดงครับจะได้เตะมุมครับมาดูลูกนี้จะเป็นประตู
คนที่พร้อมจะเล่นเหรอเล่นไอ้คนที่มันบอกพร้อมจะเล่นเอาไปเล่น
ได้ก่อนครับมาดูนะครับไอ้ดุม
เตียวเล่นเนี่ยไอ้น้องเนี่ยไอ้จ่าย
ที่ไอ้ดุมผมทองนะครับอยู่ด้านหน้าครับลูกนี้มาดูนะครับว่า
ก็มันเดินเล่นอ่ะ มันไม่ไหวแล้วอ่ะเนี่ย หลังดีๆ
จังหวะลูกนี้ของรองวัวแดงว่าได้โอ
ต้องหาหลังแข็งๆแน่นๆส้กัดบอลได้น่ะ
ยลูกนี้ขึ้นครับโอ้โห
เซฟได้ยัง
super save ครับยังเก็บบอลได้อยู่ครับลูกนี้จ่ายขึ้นหลังไปนะครับรองวัวแดงว่าจะได้ไอ้ดุมผมทองโอ้ยลูกนี้
ประตูก็ดีก่ะ ประตูเสียไก่เป็นแล้วอ่ะ อ่า ถ้าไอ้คนสูงๆมันเข้าบล็อกบอลตั้งแต่แรกมันบอกเข้าอ่ะเข้าไปไล่บอลอ่ะมันแบบไล่อ่ะ
ยังติดครับแช่ช้างบารมีครับมาแล้วครับแช่ช้างลูกนี้ ไปไปได้ครับล็อกไปล็อกมาครับติดรองวัวแดงรองวัวแดงว่าได้ไปเองครับล็อกไปล็อกมานะครับลูกนี้จ่ายมานะครับไอ้ดุมพงทองครับลูกนี้ว่าได้นะครับว่าได้ลูกนี้โอ้โห
อ่าเห็นไหม เบอร์สิบมันทำอย่างไม่ได้เลยมันไม่ได้บอลเลยมันมาเข้าบอลน่ะ
ไปไปได้จ่ายขึ้นหลังมาครับชิงกันไปนะครับรองวัวแดงลูกนี้จะเป็นประตูที่สี่ได้หรือไม่ครับโอ้โหดีอย่างนะครับ
เด็กวัยรุ่นต้องแข็งแรงแล้วต้องแน่น
ลูกนี้ แช่ช้างกับรองวัวแดงครับเขาแยกกันไปครับลูกนี้โอ้มานะครับมานะครับแช่ช้างครับล็อกไปล็อกมาครับจ่ายครับสกาดครับไปเองครับลูกนี้แช่ช้างว่าไดครับเบียดกันไปครับติดรองวัวแดงครับ
เห็นมันเห็นหกสิบก็เขาแข่งกับหกสิบหกสิบห้าปะโต๊ะ
รองวัวแดงยังเต็มบอลได้ครับลูกนี้จ่ายไปครับอีกครับ
ว่าโอ้ว่าแหละ
ขึ้นหลังมาครับรองวัวแดงจะไปของบอลนี่ครับลูกนี้
ประมาณสิบปลายสาวปลาย
มองเพื่อนครับลูกนี้โอ้โห
วันนั้นหกสิบหกสิบห้าเปิดตัวกับโต๊ะ
หลัง นี่มันบอลเดินสายแล้วเนี่ย
แข่งเนี่ยมุ่นไป
น้องวัวแดงนี่มันบอลเดินสายแล้ว มันคนละนี่กัน อันนี้มันเด็กอายุสิบกว่า
โอ้โหลูกนี้ครับจ่ายมาครับติดรองวัวแดงครับรองวัวแดง
สิบสิบสิบปลาย
คนที่พร้อมเล่นอย่างน้องเนี่ยพร้อมเล่นอย่างแบบลงลงเล่นหลังแน่นแน่นหนักหนาหนาหนา
ว่าใดครับจ่ายขึ้นหลังไปนะครับ ไปเองครับไปด้านข้าง
เอาลง
นี่มันซาวปลาย
ครับรองวัวแดงลูก
คนที่
ขึ้นมาแล้ว
นี้รองวัวแดงว่าใดนะครับ
บอกพร้อมจะลงจะได้
น้องวัวแดงนี่ซาวปลายขึ้นมาแล้ว
ลูกนี้จ่ายไปขนาดเส้นครับรองวัวแดงมองเพื่อนเลยครับลูกนี้จ่ายขนาดเส้นไปนะครับ
อืม
ลูกนี้ล็อกไป
ครึ่งครึ่ง
ดู
ล็อกมาครับรองวัวแดงลูกนี้โอ้โหไปเองครับลูกนี้จ่ายมานะครับตรงกลางครับลูกนี้ว่าได้
จะสู้มันได้เขาต้องดู กำลัง ไม่ได้บอลเลยอ่ะดูเบอร์สิบได้บอลไหมเจ้าไม่ได้บอลเลยอ่ะ
อยากแช่ช้างบารมีนะครับลูกนี้ รองวัวแดงนะครับเก็บบอลได้อยู่นะครับลูกนี้
ขนาดเล่นหลังอ่ะ มันบอกเข้าอ่ะ
ดอกไปนะครับลูกนี้
บอลไม่เข้าก็เสร็จแล้ว
ไปมาได้จ่ายขึ้นหลังมาครับรองวัวแดง
โอ้
จ่ายหมายเลขสิบห้าของรอง
ยลงหนาว
บุกอย่างเดียว
วัวแดงครับหมายเลขสิบห้าของรองวัวแดงจ่ายมาทางกลางครับลูกนี้มาได้
ไม่ได้บุกคนเลยมาขึ้นเลยสนาม
ไปเองครับรองวัวแดงลูกนี้ลงไปลงมาครับจ่ายให้เพื่อนให้จุดได้ไอ้หนุ่มผมทองว่าได้ลูกนี้ไอ้หนุ่มผมทองจะทำประตูได้หรือไม่นะครับลูกนี้
แต่แล้วหา
ไปแล้วนะครับลูกนี้
รุดเบอร์สิบเนี่ยเนี่ยสิบมันปักปัก
เอามาหาขนเหรอ
สามตัวหลังนั่นได้สักตัว
ตอนนี้ครับรองวัวแดงนะครับขึ้นนำไปแล้วครับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับโดยไอ้หนุ่มผมทองครับยิง
กลางกลางถึงหลัง หลังกลางถึงหลังกลางถึงหลังเลยอ่ะ
ประตูที่สี่นะครับ
อืมออกมาสิเอาตึกพร้อมเข้าไปเลย สู้ดันเขาดิ ถ้าบ่ดันบ่สู้เขาจะมาทำไมนี่ เนี่ยเบอร์สี่แล้วเนี่ย
มาแล้วไม่ครับเริ่มเล่นไปเกมไปครับ
เล่นก็ต้องสูสีกันค่ะ
แช่ช้างบารมีนะครับตอนนี้
วางดูขวาเออนั่น ไปริมเส้นออกริมเส้นดูขวาไม่ต้องเอาเข้าในมาก
ตอนนี้เสียดายแดนมานะครับนี่ แช่ช้างบารมีครับมาเป็นอย่างครับนี่บอลนะครับ
เออไปหน้าเลยสองตัว
สามารถเล่นกันได้สบายมากครับเสือเขียวก็โอ้โหลูกนี้เกี่ยวมาติดครับ
หน้าไปเลย นั่น
หมายเลขหกสิบห้านะครับของแช่ช้างครับลูกนี้จ่ายขึ้นหลังไปนะครับ
ดันบอลกับไป
ผู้รักษาประตูนะครับ
ปล่อยเข้าอย่างเดียว
ของเราโอ้โห ลูกนี้วิ่งเบียดเข้ามาครับแต่ก็ ผู้รักษาประตูของร่องบัวแดงครับ
ไปดวงเราก็
ลูกนี้มานะครับรองบัวแดงว่าใดครับของเพื่อนครับถึงจะสูดได้ครับลูกนี้โอ้โหมาพลาดครับลูกนี้เก็บได้อยู่ครับโอ้โหไอ้ดุมผมทองนะครับผู้ทำประตูที่สี่นะครับของรองบัวแดงลองไปลงมากับรองบัวแดงจ่ายขึ้นมาจ่ายไป
ทำในลง อืมมันเตะไหนแล้วเนาะ
น่ะกระจายตัวนั่น
ด้านข้างครับลูกนี้เล่นกันนะครับลูกนี้รองบัวแดงว่าใดให้มาสู่ได้ลูกนี้จะเป็นประตูได้หรือไม่ครับลูกนี้โอ้โหเบียดกันเข้าไปครับ
เอาเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าสกัดเลย อย่าฟาวสกัด
ล็อกลงมาเอา ลูกนี้ ได้ฟาวล์ครับลูกนี้
เตะขึ้นมาดิให้มันพ้นครึ่งกลางสนามดูดิดันขึ้นมา
กูเขามันดูนะ
ลูกตั้งแต่จากเส้นประตูครับแช่ช้างบารมีนะครับแช่ช้างบารมีลูกนี้เคาะมา
เรียกกันเรียนแล้ว อะไรวะเปลี่ยน
ขึ้นมา
ครับด้าน
ไวๆวะ
ริมเส้น
ข้างครับ
นะ
ดูขวาดูซ้าย
แช่ช้างบัวใดไปตรงกลางครับแช่ช้าง
ก็
พยายามครับเก็บบอลโอ้ยครับติดรองบัวแดงครับ
อันนั้นกันนะก็เรียน ก็เรียนเขาขากัน
เดี๋ยว
รองบัว
ก็อัน
เข้า
แดงครับ
นั้นกันนะ
กลางออก
เล่นดีๆครับลูกนี้ว่าได้ไอ้ดุมผมทองจะทำประตูได้หรือไม่ครับ
เอาละจะลุกห้ามละ อ่า
เสียใจวะ
ตอนนี้นะครับ
มาลูกนั่นแหละ
อ่าอย่าเฮ็ดเลย ไอ้สันนี่
เลิกเกมใหม่ครับ
บังลูกเข้า
สูงนะมั้ง
ตอนนี้ขึ้นไปนะครับรองบัวแดงนะครับ
หมุนในลงไอ้สูงอ่ะ
ทำประตูที่ห้านะ
นะ
ดันเต็มที่ดูข้างซ้าย
หมุนในลงไหลเหรอ
โอ้เตะเอาลงเลย
ขวาถ้ามีก็ส่งข้างซ้ายขวาไปส่งเข้ากลางเรื่อยๆอันตราย
ผู้รักษาประตูของเราบัวแดงนะครับ ไปเมาพอบอลด้านบนเนอะ
เออ เอาที่ตัวพร้อมจะเล่น
มานะครับแช่ช้างบารมีลูกนี้วิ่งเบียดขึ้นไปนะครับ
นั่นเออนั่นแหละเปิดสวย จับบอลให้ได้ก่อนจ้า
โอ้โห แช่ช้างบารมีครับลูกนี้มีโอกาสหรือไม่ครับ
เอาเลย
ล็อกไปล็อกมาครับยังเก็บโดยกระจายไปตรงกลางครับโอ้โหลูกนี้ยิงครับลูกนี้ super save โอ้โห้
ใส่ใส่แล้วลูก อู
โอ้โหลูกนี้
นั่นแหละดันอย่างนี้แหละเล่นให้มันกระตุ้นตัวเองจ้ะกระตุ้นเพื่อนด้วย
อ๋อพยายาม อ๋อขออภัยนะครับ อ่านตามหลักเสื้อพยัคฆ์บารมีนะครับอันนี้ขอโทษด้วยนะครับ ลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตูนะครับของร้องวัวแดงครับเกี่ยวไปครับด้านข้างนะครับลูกนี้ไปเองครับร้องวัวแดงไปได้ใจขึ้นหลังบ้านนะครับมองเพื่อนนะครับตอนนี้สีเขียวพรึบไปนะครับมาเลยครับลูกนี้ ร้องวัวแดงครับเก็บบอลเลยครับโอ้โหติดพยัคฆ์บารมีครับลูกนี้ ลูกนี้ออกไปครับอันนี้เป็นลูกเจ็ดโมงนะครับอันนี้ลูกเจ็ดโมง
ดูดูกลางมี
ลูกทุ่มนะครับลูกเจ็ดโมงกับลูกทุ่ม
ลำเลียงขึ้นไปลำเลียงขึ้นไปก็ก็ระวังลูกเออไปขึ้นไปลินมี
ไปนะครับพยัคฆ์บารมีนะครับพยัคฆ์บารมีว่าใดครับหมายเลขสิบห้าครับลูกนี้จ่ายเพื่อนโอ้ยไปติดนะครับบูเดียวกันนะครับ
เอาขยับตัวขึ้นไปขยับ
หมายเลขหกสิบเก้านะครับ ไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้พยัคฆ์บารมีนะครับไปเองครับ
อย่าไปแย่งกันช่วยกัน
ตอนนี้ ลูกดีพยัคฆ์บารมีครับในลูกทุ่มนะครับลูกดี
ไปดันหน้าเลยนั่นไป
มองเพื่อนนะครับ สาดจังหวะเดียวไอ้สูด้าครับลูกนี้วิ่งตามครับลูกนี้ว่าใดครับโอ้โหจะเป็นนะครับ
หนึ่งตัวไปเลย
ลูกนี้โอ้รักษาประตูของร้องวัวแดงครับ เจ้าเต้นะครับเจ้าเต้ผู้รักษาประตูของร้องวัวแดงมาเลยครับลูกนี้
ดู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 คนดูคน
ร้องวัวแดงไปในใจขึ้นหลังบ้านครับ
ยกหนึ่งเจ็ด
ดูคน
ลูกนี้ว่าใดนะครับโอ้โหลูกนี้จ่ายไปติด ด้านหลังพยัคฆ์บารมีครับโอ้โหพยัคฆ์บารมีครับลูกนี้
เราต้องห้อยลึกเข้าไป เออถ้าห้อยมาลึก
สะดุดเท้าตัวเองครับตอนนี้ร้องวัวแดงว่าได้หมอเพื่อนครับไอ้หนุ่ม ติดพยัคฆ์บารมีครับลูกนี้พยัคฆ์บารมีครับลูกนี้เขาติดครับร้องวัวแดงครับเขาแย่งครับร้องวัวแดงลูกนี้ร้องวัวแดงว่าได้พยัคฆ์บารมีลูกนี้ไปเองครับร้องวัวแดงลูกนี้ล็อกไปล็อกมาครับจะเป็นประตูให้ได้หรือไม่นะครับลูกนี้โอ้โหอย่างครับ
อ้าวฟาวแล้วนี่ กรรมการบอกฟาวแล้วกันลูกเนี้ย
โอ้โหนี่สุดยอดครับ
ไปไหน
ล็อกไปล็อกมานะครับอันนี้ หมดที่แล้วนะครับอ๋อเขาออกนะครับเพราะไอ้ตัวนี้ล็อกนี่ไปนะครับลูกนี้ มานะครับร้องวัวแดงลูกนี้ร้องวัวแดงว่าใดนะครับจ่ายขึ้นไปนะครับตามช่องครับร้องวัวแดงยังเก็บบอลนะครับจ่ายนะครับลูกนี้โอ้ยพยัคฆ์บารมีครับลูกนี้จ่ายศูนย์หน้าครับวิ่งครับ
น้ำใส่มันมีแต่ขวดเล็กที่ใส่นี่
วิ่ง วัดไปถูกร้องวัวแดงป้องกันเอาไว้ได้นะครับลูกนี้
เอามันไม่มีน้ำขวดใหญ่ใส่
ร้องวัวแดงว่าใดครับไปเองครับโอ้ยโดยพยัคฆ์บารมีครับติดร้องวัวแดง
มีไหม อันนั้นของเขา อ๋อตัวมาเออเออใส่สิ
ร้องวัวแดงของบอลนะครับล็อกไปนะครับจ่ายขึ้นหลังบ้านนะครับลูกนี้จ่ายขึ้นหลังบ้านนะครับร้องวัวแดงลูกนี้ว่าใดครับร้องวัวแดงจ่ายไปด้านข้างนะครับลูกนี้ไปนะครับร้องวัวแดง
ตัวมาเอาอย่างนี้ใส่ดีกว่า
ไปแล้วของบอลนะครับร้องวัวแดงลูกนี้มองเพื่อนนะครับมองซ้ายมองขวานะครับนี่ล็อกไปล็อกมาครับไปมาได้นะครับลูกนี้
เลย
ยังไปไม่ได้โอ้โหนี่ครับลูกนี้โอ้โหล็อกหลอกล่อนะครับไปจนได้นะครับลูกนี้
เออนั่น
ร้องวัวแดงร้องวัวแดงว่าได้จ่ายขึ้นไปครับโอ้โหมาเลยครับพยัคฆ์บารมีลูกนี้ติดร้องวัวแดงโอ้โหลูกนี้
พ่อ
ชกออกไปนะครับ ติดพยัคฆ์บารมีครับพยัคฆ์บารมีว่าได้ไปเองครับโอ้โหมาเลยครับลูกนี้ไปเองครับลูกนี้วิ่งเบียดครับหนึ่งต่อหนึ่งครับหมายทิ้งไอ้สูด้าโอ้โห เก็บบอลเลยครับร้องวัวแดงนะครับ
อืมตก เขย่าเขย่าลงเออนะเขย่าเดี๋ยวมัน
ไปเองครับจ่ายไปนะครับ
จะเอาน้ำ
ขนานเส้นไปนะครับลูกนี้ มาครับลูกนี้ลุ้นครับเราแดงไอ้นุ่มผมเทามาได้ลูกนี้โอ้โห วิ่งมาตามนะครับ
ขยันเดี๋ยวก็ใส่ขยะ ระวัง
พยัคฆ์บารมีว่าจะได้นะครับลูกนี้ ลงมาตรงกลางครับจ่ายมาด้านกลางไปมาได้นะครับลูกนี้มองเพื่อนนะครับ
ให้เด็กๆไปยกเลยเด็กๆยกน้ำมาถังนึงอ่ะถังหลังรถเนี่ยยกยกมาหนึ่งคนมาช่วยกันลูก
จ่ายไปด้านข้างครับลูกนี้
จะให้คนแก่ยกไม้กัน
ไปลงมานะครับลูกนี้พยัคฆ์บารมีนะครับว่าได้โอ้โหจ่ายมาก็ติดรอกวัวแดงนะครับ
ช่วยกันยกน้ำมาถังเดียวมาใส่ เพื่อนๆจะได้กินกัน ถ้าเล่นนะเล่นช่วยกันแบบแพ้หรอกดันขึ้นทุก
กำลังปลูกอยู่กล้วยอ่ะ
ขยับหาช่องหน่อย
กล้วยกำลังปลูกอยู่คนเดียวถ้ามันหน่วยอย่างนั้นนะ
ขยับหน่อยวิ่งจ็อกกิ้งหน่อย
มาเลยครับ
ไม่ใช่ลองนะดูดูเด็กๆไม่ได้เล่นเป็นทุกคน
ลายกระแปง มาเลยครับลูกนี้เข้าไปได้ร้องวัวแดง
มันอยู่ที่ใจสู้
ร้องวัวแดงใจเอามาเลยครับโอ้โห ลูกนี้พยัคฆ์บารมีครับวิ่งโฉบมาก็ไปแล้วไอ้ดมทองทองครับลูกนี้ว่าได้ไปเองวิ่งเบียดกันไปจะเป็นประตูได้หรือไม่นะครับลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูของพยัคฆ์บารมีสุดยอดนะครับลูกนี้
ใจธรรมชาติกับเด็กๆเล่นตรงนี้มันที่หนึ่งหน้า
โอ้โห
ที่หนึ่งหน้า เข้าไปตัวนึง
ไปนะครับลูกนี้
แบงแบง
ระบายครับโอ้โหกระแสนะครับกระแสด้อยเดียวครับรอกวัวแดงลูกนี้จ่ายไปนะครับลูกนี้ดูนะครับไอ้นุ่มน้องว่าได้ครับลูกนี้ติดแช่ช้างบารมีครับ มานะครับสกัด
เออนั่นแหละ
จังหวะเดียวนะครับโอ้โห
หน้าขึ้นให้ทันกันหน้า
ไปครับรอกวัวแดงเอาใหม่นะครับถึงจะ ติดแช่ช้างบารมีลูกนี้ว่าได้ครับโอ้จ่ายมาแล้วครับลูกนี้อยากเก็บบอลนะครับ
ดูออกซ้ายออกซ้าย
ลูกนี้
ออกซ้ายเออนั่นไปหน้าเลยหน้าสองตัวเตรียมพร้อม
อยากบารมีหรือใช่ช้างก็ไปเองครับโอ้โหลูกนี้ก็ติดรองบัวแดงหมายเลขสิบห้าไปไม่ได้โยนคืนหลังไปครับ
เออ แซงขึ้นหน้าเลยจะได้คอย
โอ้รักษาประตู หมดเซตครับ
ยิงใส่ได้
ใช้เท้าอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ลงมานะครับ ไปนะครับลูกนี้โอ้โหจ่ายไป ไปนะครับรองวัวแดงครับลงไปลงมาครับสองหนึ่งครับไปเองก็ผ่านไปครับรองวัวแดง
ตัวหนึ่งตัวปิดไว้หนึ่งตัว
ลูกนี้เกี่ยวครึบครับมานะครับโอ้โห
ตัวหนึ่งตัวเข้าหนึ่งตัว
วิ่งเบียดเข้าไปนะครับรองวัวแดงมาเลยครับโอ้โหลูกวิ่งตัดหลังนะครับลูกนี้เกี่ยวไปนะครับ
เข้าหนึ่งตัว ตัดเออ
เล่นง่ายๆ
พยัคฆ์บารมีของชัยช้างลูกนี้โอ้โหยัง
แบงแบงแบงเอาบอลแบง
ล็อกบอลได้อยู่ครับลูกนี้จ่ายมาครับศูนย์หน้าไปเองครับศูนย์หน้านะครับลูกนี้
หมดกันอ่ะ
ดูตัวห้อยใต้นั่นกัน
คงอยู่เวิร์กเวิร์ก
อะไรนั่นค่ะล้างหน้าหรือเปล่า
เจ็บอ่ะ
อ่าแกะไอ้กระบอกให้เขาแล้วเนี่ยจะหมดเวลาแล้ว อืม เอาเอโยพร้อมเล่นนะ ไม่พร้อมก็ต้องเอาลง ไม่ได้จะเอาลง
ไหวละอืม
หน่วยเนาะ
นี่นี่นี่
เอาเริ่มใหม่นะครับเกม
หมดไปนั่งก่อนนั่งก่อน
จังหวะเดียวขึ้นนะครับไปแล้วลูกนี้เบียดกันขึ้นไปโอ้โหลูกนี้
เป็นลมเลย
ต้องกินข้าวพร้อมตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
ปล่อยลูกออกไปนะครับ
จะมาแข่งบอลสิบเอ็ดโมงกินข้าวแล้ว
ลูกนี้ร้องโอแดงนะครับในลูกทุ่มทุ่มเข้ามานะครับ ลูกนี้ถอยไปจังหวะเดียวครับร้องวัวแดงไปมาได้ครับจ่ายมาตรงกลางนะครับร้องวัวแดง
ไอ้ ไอ้เอานี่วางแล้วเรียง
ร้องวัวแดง
ตัว
เรียง
มองเพื่อนนะครับมอง
ถอดเสื้อก่อน
ใส่น้ำเรียง
เลยไอ้ดุมผมทองไปอยู่ตรงไหน
ถอดเสื้อก่อน ถอดเสื้อก่อน
มานะครับลูกนี้หมายเลขสิบห้าของร้องวัวแดงมองเพื่อนเลยครับลูกนี้จ่ายไปตรงกลางครับลูกนี้โอ้โหไปมา
ให้มันระบายความร้อน เอาน้ำมาร้อนเนี่ย
เอ้ย
ได้นะครับ
คันโหเฮ้ย
พยัคฆ์บารมีครับทีนี้ร้องวัวแดง
แล้วตื่นกี่โมงครับ
จ่ายลูกขึ้นหลังมานะครับไปมาได้ครับลูกนี้ไปใหม่ครับจ่ายไปตรงกลางครับร้องวัวแดงจ่ายขึ้นหลังนะครับร้องวัวแดง
ถอดเสื้อก่อนนั่งให้มันระบายอากาศสักก่อน
ลูกนี้ก็ร้องวัวแดงนะครับลูกนี้ โอ้โหลูกนี้
ใส่น้ำแข็งบ้าง
มันจะเป็นลมพี่ไม่ไหวไม่ถึง อืม ถ้าแบบนอนแบบแบบได้นอนแบบได้กินอะไรได้ พี่น้ำแข็งหน่อยดิ
อันนี้เย็นแล้วอันนี้ก่อนน้ำแข็งอยู่นี่เอาได้นะลูกแหนมเลี้ยงไว้ให้เพื่อนก็ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้
ลงมาใหม่ครับร้องวัวแดง
ดีก่อนน้ำก่อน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 
ลูกนี้ครับ ไปเองครับเร็วมาร้องวัวแดงลูกนี้มองเพื่อนครับว่าไงครับมาแล้วครับนี่ดูนะครับนี่เคาะมาสั้นๆนะครับร้องวัวแดงเก็บบอลนะครับลูกนี้จะเป็นประตูได้จริงครับลูกนี้โอ้โห
เลือดมันไหลเลือด
หิวข้าวก้าจะเป็นลมเนี่ย
เฉียดเสาไปด้วยนะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
หายใจลึกๆเดี๋ยวดีละ
แล้วแต่ว่าพอเข้าใจ นะ
จะเป็นลมมั้งเหรอ อืม
ยาดมไหมก่อน
หายใจลึกๆหายใจลึก
ยาในท่านมีก่อนลุงเรา
หมดเวลาครึ่งแรกของฟังเพลงเต้นดีกว่า
ๆเลดมันนั่นเพื่อนหนู
หายใจลึกๆหายใจลึกๆแล้วค่อยผ่อน
มันจะลุกมันที่เข่าหายใจลึกๆ
อย่าเพิ่งกินน้ำเย็นเด้อให้กินน้ำธรรมดาก่อน
ใจเดียวมันจะเป็นลม
ถ้ากินน้ำเย็นแล้วมันจะจุกอก
ก็ก็กินนะน้ำนะห้ามกินทีเดียวนะ
กินน้ำธรรมดาก่อนอย่ากินน้ำเย็น
ไม่ได้นะ โอเคนะ แอมโมเนีย
กินน้ำเย็นแล้วจะจุกอก
กระตุ้น
น้ำเย็นนะลูกเด้อน้ำเย็นไม่เฮะจะกินน้ำเย็นมาทางนี้เลย สากอกให้แล้วลูกมาใครเอาน้ำเย็นมาเอาเลยนี่นี่คุณครูใส่ให้แล้ว เอาเลย
โอเคเนาะ
ใครจะกินน้ำเย็นมาเอาให้เลย เอาเลยหยิบเลยลูกคุณครูกรอกให้ อ้าวหยิบเลย
เพลงวัยรุ่นมีนะครับเดี๋ยวอยากเล่น ที่จบ
ให้เลย
ธรรมดาพี่